ตุ๊กตาน้อย <laughs> นะฮะน่ารักมากเลยเธอ ครั้งที่แล้วเจาะอะไรไป
เจาะสะดือไป
สะดือเนาะนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
น้องฟ้า
นางฟ้านะฮะอยู่บนฟ้านั่นแหละหวานขนาดนี้ฮะน้องฟ้านั่นเองนะครับ ก็สะดือเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง โอเค วันนี้มาเจาะอะไรครับ
เจาะปีกจมูกข้างซ้าย
เจาะปีกจมูกข้างซ้ายด้วยเพชรนะอ่ะตามน้องฟ้ามาครับ มีไหมน้ำตาเธอ อยากเห็นหรือยัง อยากเห็นแล้วนะฮะ เราจะหยิบกระจกให้ดูครับ นางฟ้า อ้าวนะฮะ ฟ้าดูกระจกครับผมนะฮะ เย้ อย่างเด่นเลยนะสวยไหม ถูกใจไหม ถามก่อน มีน้ำตาไหลนิดนึงเจ็บมากไหม
ได้
ได้อยู่ใช่ไหมฮะ ก็คือนิดเดียวตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว โอเคเนาะ เดี๋ยวบอกการรักษาให้นะ ถูกใจนะ มองกล้องฮะ ยิ้ม